สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการคนเล่นกล้องนะครับวันนี้ตั้งใจว่าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันข้างนอกนะครับ โดยมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งว่า จะใช้เงินไม่เกิน200 บาทนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพบกับอะไรบ้างถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ติดตามรายการต่อไปครับ ก่อนออกจากบ้านนี่ผมชอบมาไหว้ศาลปู่ตาก่อนครับเป็นขวัญกำลังใจครับให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็กลับโดยสวัสดิภาพครับ รอวินมอเตอร์ไซค์ตรงทางแยกอยู่นานละเดี๋ยว เดินออกไปข้างนอกเองดีกว่าครับ ทางข้างหน้านี้ออกไปปากซอยไกลลิบลับเลยครับเมื่อยหน่อยนึง มองดูฟ้าแล้ววันนี้ มั่นใจเหลือเกินว่าต้องเจอกับฝนแน่ๆนะครับถึงแล้วครับปากทางทีนี้ก็รอรถนะครับมาพอดีเลยโอ้มีคนเดียวนั่งหน้าได้ไหม ขอบคุณมากนะครับที่ให้นั่งหน้าครับผมรู้สึกนั่งสบายมากเลยครับกว่าจะไปถึงปากซอยไกลมากนะครับเพราะว่าอยู่กลางซอยเลยครับผม จ่าย8 บาทก่อนนะครับพี่อันนี้เหรียญ10ทอน2 บาท
2 บาทนะครับ
เดี๋ยวผมจะลงไปขึ้นรถเมล์นะครับที่14 บาท อันนี้คือตั๋วรถเมล์14 บาทนะครับ ก็วันอาทิตย์รถยังติดกันอยู่นะครับก็เคลื่อนตัวช้านิดนึง ครับก็ถึงหน้าสถานีรถไฟฟ้า MRT ลาดพร้าวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางนะครับไปทาง เส้นทางนี้นะครับ เพื่อจะไป ลงที่สถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับ ตรงจุดแยกอโศกมนตรีนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับอโศกมนตรี แล้วก็จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้า BTS นะครับเพื่อเดินทางไปที่บางนานะครับซึ่งจะลงตรง จุดนี้นะครับ คงใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้มั้งครับถ้าจะไปต่อสถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับ ที่อโศกมนตรีต้องลงที่สถานีสุขุมวิทนะครับ ค่าโดยสารบวกอีก30 บาทนะครับในงบ200 บาทเราบวกอีก30 บาทเข้าไปครับ ครับเข้าแล้วครับผม
Sukhumvit Station. Please mind the gap between train and platform.
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่โอ้โหคน เยอะมากๆนี้ก็จะออกนะครับ ประตูเปิดแล้วออกได้เมื่อกี้ค่าโดยสารไปอีก30 บาทนะครับ จากใต้ดินขึ้นบนฟ้านะครับคือสถานีรถไฟฟ้า BTS อโศกครับ ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับสถานีอโศกจะมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเยอะมาก โอ้ยตายแล้ว แค่คิวอย่างเดียวก็หมดเวลาแล้วครับผมเหลือเท่าไหร่นะครับต้องลองดูนะครับต้องลองดู เอ้าเข้าได้เฉยเลยอย่างนี้ไม่ต้องรอคิวแล้วรถมาแล้วผมต้องขึ้นแล้วโอ้โหวันนี้คนเยอะมาก วิวต่างจากใต้ดินนะครับ เพราะว่าบนฟ้ามันมีแสงสว่างนะครับ ก็จะเห็นมุมมองที่แตกต่างจาก รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ นี่ก็เป็นวิวแถวๆอุดมสุข
อุดมสุข
เมื่อกี้ผมเดินทางมาทั้งหมด8สถานีนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ คือจำนวนสถานีนะครับ ว่าต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับตะกี้ผมเดินทาง8สถานี ก็คือราคา44 บาทนะครับ ที่ต้องจ่ายไปในบัตรนะครับ ถนนสุขุมวิทตรง ซอยอุดมสุขนะครับ รอรถเมล์กันอยู่ครับฝรั่งก็รอ รถเมล์เนี่ย ผมขึ้นรถเมล์นะครับ สาย46นี่คือค่าโดยสารไป ราม2ครับ อีก10 บาทครับ ลงรถเมล์นะครับ แล้วก็มาเดินต่อเข้าไปไกลลิบลับเลยครับนะครับ ข้างใน ค่ารถเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวไปสรุปอีกทีครับ แต่ตอนนี้ เดินก่อนนะครับ ขากำลังจะโป่งครับผม อยากให้ทริคไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่จะใช้พวก เขาเรียกตัวหนีบโทรศัพท์มือถือบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ไอตัวก้นทองเหลืองมันชอบหลุดบ่อยๆนะครับ แล้วมันทำให้โทรศัพท์หล่นนะครับ วิธีการอย่างหนึ่งเวลาคุณออกมา outdoor แล้วนะครับ คุณควรจะซื้อสำรองไว้อันหนึ่งนะครับ เป็นอันที่2แล้วก็เอาเปลี่ยนได้เลยนะครับ เวลาที่มันขอกแขกขอกแขกคุณเปลี่ยนแล้วคุณไม่ต้องรอมันหักนะครับ อันนี้ก็เป็น trick อีกอันหนึ่งเหมือนกันก็คือ ผมทำ cap ปิดฝาเลนส์หายครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาของผมคือผมใช้ขวดทิงเจอร์ที่มันเป็นขวดพลาสติกครับผ่าก้นออกมานะครับ แล้วผมก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปพอดีเลยโป๊ะเสร็จแล้วก็ปิดฝาเรียบร้อยครับ จบ เดี๋ยวเราไปเที่ยวตลาดน้ำวันกันนะครับ ไปกัน นี้ไม่ได้ใช้ การโดยสารรถแล้วนะครับ เพราะว่าจะประหยัด ต้องขี่จักรยานเอานะครับ มาถึงตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าแผนที่เดินช็อปชิมชิลราม2ไนท์บาซ่านะครับ ก่อนจะไปหาอะไรกินนี่เราดูอะไรกันก่อนดีไหมครับ ว่าในตลาดเนี่ยมีอะไรบ้างนะ เราใช้ SDR นะครับ เวลาจะเจอสีสันเยอะๆนะครับ อันนี้เป็นน้ำหอม
ใครมาคู่สุดท้ายลดราคาไปเลยนะคะ
มีตังค์ก่อนไหม
จากราคา700กว่าบาทเหลือ500นะคะพี่ ใครมาคู่สุดท้ายให้500ไปเลยค่ะพี่
อันนี้ก็เงินไม่ถึงนะครับ199ครับเพราะเมื่อกี้ใช้ไป100กว่าบาทแล้วครับ200ไม่พอแล้วครับ
แม่ไปซื้อเสื้อ ยังไม่หมดเวลา
มีเขียวๆอยู่ไง
ร้อยเดียวทุกแบบทุกตัวเลยนะคะ
ไม่ได้ไปเอามาได้ คุณผู้ชมครับตอนนี้คำนวณแล้วมีเงินเหลือจาก200เหลือแค่98 บาทนะครับตะกี้ใช้ไป102 บาท ก็หิวข้าวแล้วครับของกินเต็มเลยครับ98 บาทจะกินอะไรได้สักกี่อย่างก็ไม่รู้นะครับต้องลองดูครับผม นี่นะครับไข่ปิ้งครับ อันนี้ครับหมาล่านะครับเท่าไหร่ครับ หมาละ10 บาทพอได้พอได้แฮ่นี่ครับหมาล่านะครับร้านนี้ชื่อร้านโออิชะนะครับโออิชะโอ้สีสวยมากเลยอันนี้แอปเปิลนะฮะอันนี้แครอทกล้วย อันนี้อะไรพี่ไม่เคยเห็น
Celery
celery
ครับใส่ขวด35แก้ว 40
ฮะ ไม่กินแล้วตังค์เหลืออยู่98 บาท เดี๋ยวกินทั้งร้านเลยนี่โมโหแล้วอะไม่รู้เขย่าอะไรตรงไหนยังไงพี่เขย่าในกระมังเหรอ โหน่ากินจริงครับมี98 บาทตอนนี้มาเลยนะครับร้านนี้ชื่อหวัดเสียวจริงครับ จับกระเจียวนะครับแหมเกือบอ่านพลาดเลยนะครับดูเมนูแล้วจะกินราดหน้านะครับอันนี้ผมจะกินเผื่อคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวตักให้คุณผู้ชมชิมกันดีไหมเนี่ยกุ้งสดๆนะครับ เมื่อคืนก็นอนพักที่บ้านน้องนะครับแล้วก็เช้านี้มาก็มานึกถึงค่าครองชีพในปัจจุบันนะครับเมื่อก่อนแม่ผมให้เงิน200 บาทเนี่ยนะครับ ผมสามารถอยู่ได้อาทิตย์กว่าครับเกิน7 วันนะครับ ของเนี่ยอย่าง อาหารเนี่ยครับจานหนึ่ง7 บาท8 บาทพิเศษ10 บาท12 บาทอะไรเงี้ยนะครับเมื่อคืนเจอราดหน้าเข้าไป60 บาทนะครับมันต่างกันเยอะเลยแล้วก็ทำให้เงิน200 บาทเนี่ยหมดอย่างรวดเร็วนะครับรวมถึงค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่เป็นรถเมล์รถมอเตอร์ไซค์รถกระป๋อ รถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้า บนฟ้านะครับซึ่งรวมๆแล้วหลายๆอย่างเนี่ยครับ จะเห็นว่าค่าครองชีพในปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างจะ สูงนะครับก็ ทำให้เงินที่เรามีอยู่เนี่ยมันหมดเร็วนะครับ ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับนะครับแต่สำหรับงบ200 บาทที่คิดไว้ ในโจทย์เนี้ยอยากให้คนดูนะครับคือคุณผู้ชมเนี่ย ไปคิดดูว่า เราจะอยู่กับมันยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมก็ ต้องใช้เงินเกิน200 บาทนะครับ เพื่อจะเป็นขากลับนะครับผมไปดูกันว่าเดี๋ยวผมจะต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีครับผม ตอนนี้อยู่ที่วินมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ว่ามันเป็นตอนที่วินเขาไม่มีเลยนะครับผมไม่ซีเรียสผมจะเดินออกไปเองนะครับผมไม่ ยากอะไรครับแค่เดินครับก็แค่นั้นเอง ผมต้องรอรถเมล์ตรงนี้นะครับ
เราไปสุริยะอโศกแค่อโศกก็สุริยะตรงนั้นอีก
อ๋อผมก็เดินอีกหน่อยเนาะโอ้ยเป็นคำแนะนำของพี่ๆเขาให้เราไปลงอโศกไม่ต้องไปขึ้นรถ BTS <laughs> ขอบคุณมากครับพี่ครับ
อ่า ประหยัดประหยัด
ค่ารถเมล์ขากลับ10
ถ่ายตัวให้ดู
นี่นะกลับหัวนะ10 บาทนะฮะขากลับตอนนี้ผมอยู่ที่ อโศกนะครับเดี๋ยวจะตีรถไปที่ ลาดพร้าวนะครับโดย MRT นะครับผม ก็มารถไฟฟ้าใต้ดินกำลังจะลงไปที่ สถานีทางที่กลับไปที่ลาดพร้าวนะครับนี่ครับ ไปได้ไหม เดี๋ยว470 บาท 30 บาทนะครับ โอ้ชีวิตเร่งรีบจริงครับ ผมเข้ารถแล้วนะครับ
สถานีต่อไป สถานีเพชรบุรี ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปได้
แน่นมากครับรถ แต่ก็ รู้สึกดีครับที่ ผู้คนเยอะๆเนาะไม่เหงา คนเยอะมาก โอ้ยกว่าจะกลับถึงบ้านได้นะครับเล่นทั้งเหงื่อแตกเลยนะครับ คุณผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วว่าเงิน200 บาทสมัยนี้นะครับละลายไปแป๊บเดียวเองนะครับซึ่งต้องใช้จ่ายกันอย่างระมัดระวังนิดนึงนะครับ แต่ก็สนุกดีนะครับสำหรับทริปนี้นะครับก็คนเล่นกล้องรู้สึกนึกสนุกก็อยากจะให้คุณผู้ชมไปลุ้นกับคนเล่นกล้องนิดหนึ่งนะครับสำหรับทริปนี้ชอบกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ ถ้าอยากแชร์ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยครับติดตามรายการคนเล่นกล้องกันในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ